สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมทุกท่านนะครับ สวัสดีทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ครับ ครับออกมาหา หมายดักหนูครับ มาดักหมายเก่า จะ5 โมงอยู่แล้วครับแดดยังเปรี้ยงอยู่เลย นี่ก็พอเห็นมันครึ้มๆหน่อยๆรีบมาดักครับ โหสู้แดดไม่ไหวครับ นี่ครับหมายที่มาดักคลิปที่แล้วครับ มันเป็นเหยื่อเก่าที่ผมใช้มาหลายรอบแล้วทุ่งนี้ดักไปเป็นสิบสิบรอบแล้วครับเหยื่อเก่าเหยื่อรองเท้าฟองน้ำ ไอหัวเชื้อครับ ก็เลยเปลี่ยนดูครับในร่องหนูน่าจะมารวมกันหมดแล้วครับ น้ำจ่อๆแจ๋ๆครับ เห็นมีร่องมีรอยกัด มีด้วงอยู่9หลังครับ ตอนแรกมี หลายหลังอยู่ หายมั่งครับ หายบ่อย นี่ก็เสียวๆอยู่เหมือนกัน <laughs> หลังหลายตังครับ วันนี้เหยื่อเป็นเหยื่อขี้ใต้ครับกับด้วงนี่ครับ เป็นหัวเชื้อของพี่อนุชายังสนองครับ มาทดสอบ test ดูครับ พี่เขาให้มา test ดู ใครสนใจติดต่อพี่เขาได้ครับ พิมพ์ได้เลยอนุชายังสนองครับ เขาขายด้วงขายอุปกรณ์ดักหนูด้วยครับ สนใจติดต่อพี่ก็ได้ครับ ครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเราไปหาหมายดักหนูกันเลยดีกว่าครับ ไปครับ Let's go นี่ครับจุดแรก ชายเลยครับ ตรงนี้มันไม่ค่อยมีหญ้าแล้วครับ ตรงนี้ในหญ้าทึบครับ ครับ เอาชายก่อนเลย ดักเลยครับ นี่ชายครับเข้ามาทั้งเม็ดนึงครับ มันออกเข้าเข้าเข้าออกหาหอยหาปูหาอะไรต้องเจอมั้งครับนี่ครับรอยคุยกัดหาหอยหาอะไรกินครับนี่เต็มเลย มีตัวนะครับนี่ครับรอยกัดหญ้ากัดอะไร นี่เป็นหนูใหญ่ด้วยครับ มีลุ้นครับ ขอให้มันหมานครับ หมานมันหมานเดี๋ยวหา หย่อนไว้รูๆแถวนี้สักอันหนึ่งอันครับ นี่ครับ ดักเรียบร้อย มันเป็นทางมาเงี้ยครับปื๊ดผ่านไปผ่านมาครับ พยายาม <laughs> หญ้ามันหนาครับลืมเอาอีเหรียญมา ดันหญ้าครับ ดันหญ้าให้ ถอยๆให้มันเต็มข้างหลังไว้ไม่ให้มันเข้าข้างหลังได้ครับ ตรงกลางให้หนูมันวิ่งครับหันหน้าไปงุ้นแล้วก็ดูไม่ให้หญ้าอะไรมันขวางตะขอครับเดี๋ยวมันเกี่ยวแล้วมันดีดไม่สุด ไม่รัดหนูครับ มีลุ้นมีลุ้นครับ ดินกำลังปักเลยครับ หวังว่าจะโดนครับ มันโอ้โห อันนี้มันกัดข้างบน <laughs> อย่าบอกมันเดินข้างบน โอ้ทางมีให้เดินไม่เดินอย่าบอกเดินข้างบนมากัดยางอีกฮาเลยนะครับถ้าเดินข้างบนแล้วไม่ลงไปกินเหยื่อข้างล่างนี่ นี่ครับนี่รอยกัดนี่ โอ้มันไปทั่วเลยครับ นู่นก็เริ่มมัน ครับขอให้มันหมาน ไปครับหลังแรก หนทางยาวไกลครับนู่นสุดร่องนะครับ มี9หลังครับเว้นระยะระยะไปเรื่อยครับ นี่ครับหลังที่สอง ทางมันเป็นร่องมาเลยครับนี่รอยทางข้างในเห็นครับเป็นรอยกัดรอยอะไรมาเป็นทางเลื่อมมาเลยครับ ตัวใหญ่นะครับ นี่เป็นหนูแผงนะครับ นี่ครับผ่านมาตรงนี้ปื๊ดมานี่ครับผมแหวกนี่จิ้มนี่ครับ รอยข้างๆมันคุยหาหอยหาอะไรอยู่ครับ ไม่รู้จะใช่ตัวเดียวกับเมื่อกี้หรือเปล่าครับมันน่าจะวิ่งร่องเดียวกันครับผมก็ไม่รู้ว่า มันหลายตัวมันก็วิ่งอยู่ร่องเดียวแหละครับก็เลยเดาๆครับ ยังไงเอามาแล้วก็ลงให้หมดครับหมายไม่ค่อยมีแล้วด้วย เพิ่มเปอร์เซ็นต์กันได้ครับหว่านแหอะไรเนี่ย นี่ครับกว่าจะแหวกได้หญ้ารกมาก แอนหัวขึ้นหน่อยครับหญ้าไอ้ข้างในดินมันเริ่มอ่อนครับ ไอ้น้ำมันเพิ่งเริ่มแห้งครับดินมันก็เลยยังอ่อนอยู่ ครับ ตัวผ่านมาไม่น่าพลาดครับ มันคอยมันครับ นี่ครับ ดูครับ ปลายไม้เนี่ยขี้พองๆนะครับ <laughs> นุ่นขี้เก่าครับปลายไม้นะครับ นี่ขี้ใหม่แล้วครับนี่ยังสีน้ำตาลอยู่เลย มันเป็นหญ้าพองๆครับไม่รู้จะไงต้องใส่ต้องแหวกแล้วก็เสียบๆไว้ครับเงียนๆขึ้นหน่อยๆตัวใหญ่นะครับนี่ นิ้วก้อยผมอายเลยนี่ตัวขี้ขนาดนี้ครับ โอ้โหมันเริ่มเลยครับ มันวิ่งบนหญ้านะครับวิ่งลาบบนหญ้าเลยนะไม่รู้จะปักยังไงเลยครับ พี่ๆท่านใดมีสูตรยังไงคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยครับ รับชมทุกความคิดเห็นทุกคำติชมครับผมมือใหม่ครับ ดูครับ ตัวนี้ก็ ระดับครึ่งโลบวกๆแน่นอนครับ เดี๋ยวหาจิ้มๆแถวนี้แหละครับ สวยจัดครับ ตัวน่าจะยังอยู่เพราะขี้ซ้ำหลายรอบครับ นี่ครับนี่ก็อีกจุดใกล้ๆกันเลยครับนี่ เมื่อกี้ตรงนี้ครับ แต่นี่ตัวจะเล็กกว่าหน่อยครับแต่ขี้ก็สวยๆแล้วครับนี่ มันเป็นหญ้าพองๆครับเนี่ยมันไม่ถึงดินปักด้วงไม่ได้ครับ โหอย่างนี้ถ้าใครมีกรงนี่สวยเลยครับนี่ กรงนี่เก็บหมดแน่นะดูแล้วครับ ตัวสวยๆแล้วครับแต่มันผมยืนไม่ถึงดินน่ะ เป็นหญ้าเด้งๆขึ้นมาเกือบครึ่งหน้าแข้งครับ แหวกก็แหวกยากครับหนาเลยเดี๋ยวต้องหาวิธีครับ นี่ครับ <laughs> มันกัดหญ้าเป็นทางนะครับมันเดินดุ้ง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 นะครับ เนี่ยผมลงมาข้าง ดูครับข้างล่าง น้ำมิดรองเท้าบูทแล้วเกือบครึ่งหน้าแข้ง ว่าแล้วหญ้ามันพองๆนะครับมันเดินบนหญ้าเลยครับหูขี้เท่านิ้วก้อยไม่รู้จะดักยังไงเลยครับ นี่ครับ ขี้เต็มเลยครับขี้เก่าขี้ใหม่ โอ้โห ถ้ามีกรงนี่ได้เรื่องแน่ครับเลยดักนี่ครับ <laughs> มิติใหม่แห่งการดักผมไม่เคยดักนะอย่างเงี้ยแต่แข็งข้างเลยครับเสียบด้วงนะครับ แต่แข็งข้างเลยกัดยังไงก็ดีดครับ ขอให้โดนแล้วกัน หมดวิธีเอามันครับเนี่ยถ้าเป็นกรงเนี่ยแจ่มเลยครับ ขี้ใหญ่ทั้งนั้นเลย น้ำก็ท่วมเลยเนี่ยเกือบครึ่งหน้าแข้งเลยครับมิดหลังเท้าเลย ครับขอให้มันหมานครับเอาละ หาวิธีเอาครับมันได้กลิ่นมันน่าจะขึ้นมากินอ่ะผมว่านะ ครับขอให้มันหมานหมานมันหมาน นี่ครับ หลังสุดท้ายแล้วก้าวหลังดักเป็นชั่วโมงเลยครับ <laughs> นี่ครับหลังสุดท้ายมาเจอขี้มันครับนี่ ปลายไม้นะครับ 3-4 ก้อนแล้วครับก้อนขนาดนิ้วก้อยนี่กองอยู่ที่เดียวแล้วครับมันน่าจะอยู่น่าจะกินแถวนี้เดินแถวนี้ครับ เดี๋ยวปักข้างๆนี่เลยครับใกล้ดินพอดีตรงนั้นเป็นน้ำครับ ฝั่งนู้นก็รอยเดินนะครับนะรอยเดินกัดให้ลื่นเลยครับ แต่ไม่ข้ามไปครับ จะเอาตรงนี้ดีกว่าหมดแล้วครับหลังสุดท้ายแล้ว ยังไงเดี๋ยว เข้าดียังไงเดี๋ยวก็มาเก็บอีกทีครับ น่าจะหมานครับดูแล้วมีตัวแน่ครับ มาติดตามรับชม พรุ่งนี้เช้าครับยามทีเดียวครับคืนนี้ไม่ได้ยาม สวัสดีครับสวัสดียามเช้าครับถึงเวลามายามหนูแล้วครับตอนนี้ก็ จะเริ่มสายแล้วครับ6 โมงกว่าแล้ว นี่ครับงานเข้าเลยเมื่อคืนฝนตก <laughs> ผมกะแล้วครึมๆดูพยากรณ์อากาศว่าฝนเข้า เรียบร้อยครับไม่รู้ว่ามันจะไหลไปกับน้ำหรือเปล่านะดักในร่องน้ำนะครับผมลงไปดักเลย คลิปที่แล้วดักข้างบนไม่ค่อยกินครับผมเลยลงนู่นลงไปกลางร่องเลยครับ พยายามหาแหวกดักไอ้ที่มันปักดินได้ครับ ดวงเก้าหลังครับจะคุณภาพไม่คุณภาพ <laughs> โอ้ไปกันน้ำหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ถ้าจมน้ำนี่ก็มีหนูดำน้ำมากินเหยื่อกันบ้างนะครับคนจะหมานดักไงก็หมานครับขอให้มันหมานครับไปครับ ไปชมกันเลย นี่ครับรอยคุยตลอดทางเลยเห็นไหมครับปลายไม้นี่ขาวๆนะครับดินขาวๆเนี่ย นี่ครับคุยหาหอยหาอะไรเนี่ยครับตลอดทางเลยผมว่าน่าจะเป็นหนูใหญ่นะครับ มีลุ้นครับมีตัวแน่ครับอยู่ที่ว่าจะได้ไม่ได้ เมื่อคืนฝนตกด้วยครับเช้ามาก็อากาศเย็นมันชื้นๆครับ ผมไม่แน่ใจว่าหนูมันจะออกหรือเปล่านะ ลองดูครับไม่ลองก็ไม่รู้อะไรงั้นเนี่ย นี่ครับเพื่อเป็นการเสียเวลา มาดูหลังแรกกันเลย หวังว่าจะมานหวังว่าจะมาน เป็นยังไงเนาะ ดักทางออกแล้วครับนี่ตรงนี้มันโล่งครับอันนี้เป็น ชายป่าหญ้าครับหวังว่ามันออกมามันน่าจะโดนอ่ะ ปวดร้าว หลังแรกก็ ลงโจ้งเลยครับ เอ๊ะหนูไม่ออกเลยไงไม่แน่ใจนะครับไม่ติดหลังนี้ก็ติดหลังอื่นนะครับ กาวหลังครับนี่หมายยาวประมาณ 40-50 เมตรนะครับ มันต้องโดนสักหลังนะ กาวหลังนัก5 ตัวไป ไปครับหลังแรกฟาว หลังที่สองเนี่ยครับยังชันเลยนะ <laughs> ไม่มีไม้ค้ำไม่รู้จะลงไงชันมากครับ นะครับหลังที่สองอืด ยังไงเป็นยังไง อ้าว ยางขาด ติดไหมเอาลั่นครับโอ้โหลูกมัน โอ้โห ลูกมันออกมาก่อนครับ กัดยางขาดเลยครับนี่ โอ้เสียดายครับเป็นลูกมันไส้แตกหมดเลยครับ สงสัยมีตัวมาช่วย ลูกมันออกมาก่อนครับไม่ได้แม่มัน นะครับถือว่าหมาละแต้มแรกมาแล้วครับ แต่ตัวเล็กไปหน่อยครับเป็นลูกมัน ซนจริงๆแม่นไปไหนเนาะ นะครับอย่างน้อยก็ไม่หมาอย่างน้อยก็ไม่แห้วแล้วครับ นะครับได้ตัวแรกแล้ว สภาพ <laughs> เละไปหน่อยไม่รู้จะ เอาไปกินได้หรือเปล่า <laughs> นะครับเอาแล้วมีลุ้นแล้วครับอย่างน้อยก็รู้แล้วมีตัวแน่ครับ นี่ครับหญ้าทึบๆแบ่งระยะมาสัก3 เมตร4 เมตรครับดักไปเรื่อยๆครับเก้าหลัง บุกป่าฝ่าดงครับ ลูกมันออกมาก่อนครับเสียดาย หวังว่าจะได้ตัวใหญ่มั้งครับ ลูกปล่อยไว้ให้โตครับ นี่เป็นยังไงเป็นยังไง โอ้ย โอ้ยอย่าพันขาครับ มาร์คเขาให้ โหอันนี้ไม่ลั่นครับ ทางสวยๆไม่ลั่นครับ อันนี้ฟาวครับ นี่ครับตลอดแนวเลย ไม่เป็นไรครับรู้หลังอื่น ทางมันลื่นๆขี้ใหญ่ๆหนูใหญ่ไม่ออกมาครับไม่งั้นก็ออกไปฝั่งโน้นอะยังไงต้องได้บ้างแหละผมว่า เป็นหญ้าพองๆครับปักดินยากมากเลย ถ้าปักข้างๆมันก็ชันนะครับบางข้างชันกลางๆมันเป็นหญ้าพองๆแล้วมีน้ำหน่อยๆครับ โอ้ถ้าเป็นกับกงนี่ใครมีเหยื่อเด็ดๆกับกงนี่เรียบร้อยครับผมว่านะ เอามาวางบนหญ้าได้เลยครับรอยมันเดินบนหญ้านี่ ขี้นี่ขนาดนิ้วก้อยนะครับเต็มเลย รอยกัดหญ้ากัดอะไร กลางร่องครับ นี่ครับ หลังต่อไปอ้าวเห็นแล้วครับนุ่น เห็นไหมครับเห็นดวงไหม เอาแล้วเห็นดำๆครับตัวน่าจะสวยอยู่ หรือลูกหนูโตไม่รู้อ้าวตัวสวยครับไปตามไป นู่นผมปักข้างๆเลยที่รีวิวให้ดูเมื่อวานครับ กลางๆมันเป็นน้ำครับ ปักไม่ได้ ครับตามไปชมครับ สูตรลอยฟ้า <laughs> เนี่ยครับ ฝนตกเมื่อคืนเนี่ยน้ำเกือบครึ่งหน้าแข้งนะครับมันเป็น ร่องน้ำหนูมันเลยเดินบนหญ้าครับ ปักไม่ได้ อ้าวลูกมันอีกแล้วครับ โอ้ยขี้ใหญ่ๆครับแม่มันไปไหนเนาะ ลูกมันจริงๆด้วยครับเนี่ยผมปักข้างๆ <laughs> สูตรลอยฟ้า ได้ลูกมันอีกแล้วครับ ดักแม่มันดักตัวใหญ่ๆครับได้ลูกอีกแล้ว แต่นี่ถือว่าหมานครับ แต่จะได้ตัวใหญ่กว่านี้ครับปล่อยไว้ตัวเล็กๆนะครับ ขนยังนวลๆอยู่เลยครับ เพิ่งเริ่มหัดวิ่งเนี่ย <laughs> หย่านมหรือยังก็ยังไม่รู้เลยครับ <laughs> กระดูกกรอบๆครับ เอาละถือว่าหมานครับ เราก็เลือกไม่ได้นะว่ามันตัวเราก็เลือกไม่ได้ตัวเล็กตัวใหญ่มันจะเข้าก่อนนี่ตัวเล็กมันออกมาเพ่นพ่านก่อนครับ ครับอย่างน้อยก็ ถือว่าหมานแล้วครับ มันไปครับดูหลังต่อไป นี่จะเป็นยังไงครับนี่หมายไว้ <laughs> อยากกับลกผมไม่รู้ดักตรงไหนมั้งเนี่ยต้องไปหาอีกทีครับข้างล่าง <laughs> ลกจัด ลง ลกๆอย่างนี้นี่ต้องใส่บูทนะครับผมนี่บูทเกือบถึงหัวเข่าครับ ไม่ใส่ไม่ไหวครับเสียว อ้าวลั่นอีกแล้วโอ้ อย่างน้อ <laughs> คือได้แต่ลูก โอ้ยตัวใหญ่มันไปไหนครับนี่ หมดคอกตะมั้ง เอ้ย มันออกมาซนก่อนนะครับ ผมไม่ได้ตั้งใจจะเอาลูกมันนะเนี่ย นี่ครับ ลูกหนูพุกใหญ่ สงสัยถ้าได้ลูกมันเยอะขนาดนี้ถ้าไม่ได้ตัวใหญ่นี่ ต้องเอากรงมาครับถ้าไม่มีกรงนี่สงสัยต้องปล่อยให้มันโตก่อนครับ ไม่ไหวครับอย่างนี้หมดคอกแน่แล้ว หนูใหญ่ไม่ออกครับ <laughs> ได้แต่หนูน้อยได้แต่ลูกมันครับ โอ้ถ้าได้แต่หนูน้อยนี่สงสัยหมดคอกครับ ถ้าไม่ได้หนูใหญ่นี่สงสัยต้องเปลี่ยนเป็นกรงหรือไม่ก็ เป็นเว้นไว้สักเดือนสองเดือนให้ตัวมันใหญ่ครับ ดูนี้ครับ อันนี้ไม่โดนครับเห็นเป็นรอยกัดข้างในครับโพรงผมแย่เข้าไปเลย สวยนะครับไม้นี่ ไม่โดนครับ ฝนมันตกด้วยครับ โอ้ย นะครับดูหลังต่อไป อันนี้เป็นโพรงที่สวยแทงขึ้นมาผมเลยแหวกๆใหญ่ไป ไม่โดนครับไม่เป็นไรครับ ไปรุ่นหลังต่อไปครับ เหลืออีกสองหลังสุดท้ายครับ <laughs> มาตามลุ้นตามเชียร์ไปด้วยกัน จะได้ปอกแผงใหญ่ไหมวันนี้ เจอแต่ลูกครับ ผมหมายไว้ตรงไหนเนาะเดี๋ยวเดินก่อนครับ ขออภัยนะครับถ้าภาพมันสั่นอะไรหน่อย ตอนนี้กำลังศึกษาเกี่ยวกับไม้กันสั่นอยู่ครับว่าจะเอา รุ่นไหนยี่ห้อไหนที่เราสามารถพอซื้อไหวครับ ใครมีแบบราคาไม่แรงครับหลักร้อยอย่างเงี้ย ที่ใช้แล้วพอใช้ได้หน่อยก็คอมเมนต์ใต้ล่างไว้ด้วยครับ เดินมาครับนี่มาอันนี้หลังสุดท้ายครับไอ้ลองบ๊วยดักตรงไหนหาไม่เจอครับ ไม่รู้ไปไหน เดินหาหลายรอบแล้ว เดินหาใหม่ครับเสียดาย ว่าหมายไว้นะฝนมันแรงด้วยครับ มันอาจจะ ยามันอาจจะลู่ครับลู่ฝนลู่มาปิดไอ้ที่เราหมายไว้หรือที่เราแหวกดักไว้ครับ หาไม่เจอครับ อีกอันนึงนี่มาดูหลังสุดท้ายก่อนครับเดี๋ยวค่อยกลับไปหาอีกหลังนึงครับที่หายังไม่เจอ หลังนี้ที่ถ่ายไว้เมื่อวานที่ มีขี้กองกองครับไม่รู้จะโดนหรือเปล่านะเนี่ยครับน้ำเต็มเลยเมื่อวานไม่มีน้ำ มิดร่องเลยกันเนี่ย เจ็บจี๊ดเลยครับ ไม่เข้าครับ ขี้เป็นกองเลยตรงเนี้ย 3-4 ก้อนนะครับรอยมันเดิน นี่ครับลงนู่นปื๊ดมันนั่น ข้ามไปข้ามมาอยู่ครับ ไม่โดนครับ ขออนุญาตไปหา หลังลองบ๊วยก่อนหาไม่เจอครับ ครับนี่ครับผลงานรวม <laughs> เมื่อคืนฝนตกด้วย9หลังครับได้3ตัว3ตัวนี่9หลังผมสำหรับผมถือว่าผ่านนะครับ เพราะว่า ถ้าเกิน3ไปนี่4 5ถ้า9หลังเกินครึ่งเนี่ยโหอันนั้นถือว่าหมานจัดครับแต่อย่างเงี้ยถือว่าผ่านครับ แต่ประเด็นคือมันได้ลูกมัน <laughs> มีแต่ลูกมันครับเนี่ยไซส์เดียวกันหมดเลยโอ้โห อย่างนี้ต้องพักก่อนครับต้องปล่อยมันโตสักหน่อยสักเดือน2เดือนครับโอ้โหไม่งั้นไม่ไหวแน่ หมดคอกแน่ครับอย่างเงี้ย เสียดายครับตัวมันเล็กไปหน่อย นะปล่อยมันโตอีกสักหน่อยครับ เนี่ยถือว่ามานะครับ เมื่อคืนฝนตกน้ำในร่องขาวเลยครับ มันน่าจะออกมาซนอะแม่มันไปไหนไม่รู้พ่อกับแม่มันปล่อยลูกมันเที่ยวครับ ยังไงก็ ฝากติดตามผลงานนะครับเหยื่อของพี่ อนุชายังสนองครับขอเอามาให้ลองเทสครับพิมพ์ใน Facebook ได้เลยครับอนุชายังสนอง สำหรับผมถือว่าผ่านครับ แล้วก็พี่เขาทำด้วงทำอะไรด้วยแต่อันนี้ไม่ใช่ด้วงของพี่เขานะครับอันนี้ด้วงผมซื้อมา ครับขอบคุณมากครับที่ท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้กันไปนานๆเลยครับ ใครออกขอให้มันมาครับช่วงนี้ฝนฟ้าไม่ค่อยเป็นใจครับ <laughs> ว่าแล้วดักเสร็จกลางคืนฝนมาลมมาผมว่าแล้ว แต่อย่างน้อยก็ไม่แห้วครับถือว่าหมานอยู่3ตัวก็ถือว่าหมานนะครับ9หลัง ขอบคุณมากครับ